สวัสดีครับวันนี้ <coughs> เอฟ ซี โทรมาครับว่าเจอรังผึ้ง บอกพิกัดมาครับ ตามหาอยู่นานครับกว่าจะเจอครับ บอกแค่ว่าอยู่แถวนี้ครับแต่ไม่รู้ไม่ได้บอกว่าอยู่ต้นอะไรครับ สูงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ บอกว่ากิ่งเนืองๆโน้มๆลงครับ ก็เลย มาดูครับ บอกว่ารังใหญ่ครับ นู่นครับ เนี่ยครับปลายนิ้วครับ แต่ดูๆแล้วครับ อืมผึ้ง น่าจะอยู่ได้ไม่ถึง สิบวัน รังอ่อนอยู่ครับ แต่มาแล้วครับยังไงก็ต้องตีครับเดี๋ยวเรามาตา แล้วเรามา เตรียมครบกันเลยครับ แล้ว นี่ครับ ครบผม เรียบร้อยครับ ครับรังผึ้ง จับไม่นานครับ ไม่เกินสิบวันครับ มาแล้วก็ต้องตีครับเพราะว่าป่าแถวนี้คนเข้าเยอะครับ แล้ว เอฟ ซี ก็ไม่บอกครับว่า สูงไหมครับ ดีที่วันนี้ครับ ดูครับอุปกรณ์ ดีที่เตรียมลูกทอยมาด้วยครับ สงสัยตอกทอยครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ครบพร้อม เดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนครับนะครับ โอเคครับ นะครับขึ้นมาแล้วครับ ก็ พอได้อยู่ครับ พอได้ครับแต่รังจะอ่อนหน่อยน้ำหวานพอมีครับ แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับดูครับขออนุญาตดูครับ นะครับ ยังไม่เต็มครับ น้ำหวานพอมีครับ โอเคครับขออนุญาตตัดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับลงมาแล้วน้ำหัวน้ำหวานพอมีครับ ตัวอ่อนนิดนึงครับ ใส่กิ้งเลยครับ